กลยุทธ์ที่36ถอยทัพยอดยุทธ
กลยุทธ์ที่ 36 ถอยทัพยอดยุทธ ความหมาย กลยุทธ์นี้มุ่งเน้นไปที่การหลอกล่อศัตรูให้ติดตาม โดยแสร้งทำเป็นถอยร่น เพื่อกระตุ้นให้ศัตรูไล่ตาม เมื่อศัตรูเสียกำลังใจ และขาดความระมัดระวัง ฝ่ายตนจะกลับมาโจมตีตอบโต้และเอาชนะได้ เป้าหมาย ล่อให้ศัตรูเสียกำลังใจและขาดความระมัดระวัง ดึงศัตรูเข้าสู่กับดักหรือพื้นที่ที่ฝ่ายตนได้เปรียบ ตัดกำลังเสริมของศัตรู เปิดโอกาสให้ฝ่ายตนโจมตีและเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด ตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ ฮั่นซินในศึกปะกองใช้กลยุทธ์นี้ในการต่อสู้กับเซี่ยงยู โดยแสร้งทำเป็นถอยร่น เพื่อล่อให้เซี่ยงยูไล่ตาม เมื่อเซี่ยงยูเสียกำลังใจ และขาดความระมัดระวัง ฮั่นซินจึงกลับมาโจมตีตอบโต้จนเซี่ยงยูพ่ายแพ้ โจโฉในศึกกัวต่อใช้กลยุทธ์นี้ในการต่อสู้กับซุนกวน โดยแสร้งทำเป็นถอยร่น เพื่อล่อให้กองทัพเรือของซุนกวนติดตาม เมื่อกองทัพเรือของซุนกวนเข้าสู่ช่องแคบ โจโฉจึงเปิดฉากโจมตีจนกองทัพเรือของซุนกวนพ่ายแพ้ ข้อควรระวัง กลยุทธ์นี้ต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบ และต้องควบคุมทิศทางการรบได้อย่างแม่นยำ ต้องเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมในการล่อศัตรู ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีตอบโต้จากศัตรู กลยุทธ์ที่ 36 ถอยทัพยอดยุทธเป็นกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยความเสี่ยงสูง การใช้อย่างมีประสิทธิภาพจึงต้องอาศัยปัจจัยหลายประการประกอบกัน